สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถหรูๆ สวยๆ มาให้ชม ห้า คัน มาเริ่มกันเลยครับ คันที่ หนึ่ง Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี Facelift สองพันสิบเก้า SUV ดีเซล ขับ แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตร ขอแนะนำ GLC สองสองศูนย์ ดี รุ่นยอดนิยม โฉม Facelift ปี สองพันสิบเก้า ตัวล่าสุดปัจจุบัน รถออกปีแท้ วิ่งงานใช้งาน แปดหมื่นสามพัน กิโลเมตร สภาพภายนอกดูดีมาก ดูแลใส่ใจตลอด ระบบต่างๆ ใช้งานครบถ้วน พร้อมใช้งานทันที เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล ให้ฟีลลิ่งพรีเมียมแบบ Mercedes-Benz ครับ เครื่องยนต์ดีเซลแท้ แรงดีประหยัดน้ำมัน เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเนียนนุ่ม ช่วงล่างแน่นหนึบทุกจุด ยางใหม่ทั้งชุดเพิ่งเปลี่ยนไม่ถึง สองถึงสาม เดือน อุ่นใจใช้งานได้อีกยาวๆ ช่วงล่างไม่มีเสียง แชสซีสมบูรณ์พร้อมครับ สอบถามอุปกรณ์เสริม และรายละเอียดภายในห้องโดยสารเพิ่มเติมจากผู้ขายได้เลยครับ ราคาขาย สองล้านสองแสนสามหมื่น บาท ไม่รวมเลขทะเบียนสวย สนใจ นัดดูรถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ขีด สี่ สาม สอง ขีด สาม เก้า สาม เก้า รถจอดอยู่จังหวัด แจ้งชื่อจังหวัดและอำเภอได้เลยครับ แนะนำทุกครั้งก่อนตัดสินใจซื้อ กรุณามาดูรถและตรวจสอบสภาพจริงด้วยตัวเองก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ คันที่ สอง Benz ซี สี่สิบสาม AMG Facelift ปี สองพันยี่สิบเอ็ด AMG Full Option คันนี้นำเข้าโดยศูนย์ Benz Thailand ประวัติดีเยี่ยม เป็นรถมือเดียว งานน้อยเพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ไมล์แท้ตรวจสอบได้ พร้อมคู่มือและกุญแจสำรองครบ สภาพรถเดิมทั้งภายในและภายนอก ไม่มีชน โครงสร้างเดิม ดูแลรักษาสม่ำเสมอ เช็คประวัติที่ศูนย์ Mercedes-Benz ตลอดครับ ขับขี่เร้าใจด้วยขุมพลังเบนซิน วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร เอ็ม สองเจ็ดหก Bi-Turbocharged ให้กำลังสูงถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ AMG Speed Shift ที ซี ที เก้า จี พร้อม Paddle Shift ระบบขับเคลื่อน โฟร์แมติก ขับ สี่ ล้อเต็มระบบ ช่วงล่างแน่น ยางสมบูรณ์ ตัวถังไม่มีตำหนิ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกจัดเต็มตามสไตล์ AMG Full Option ไฟหน้า Multi Beam LED หลังคาแก้ว Panoramic Sunroof ระบบ Keyless Go พวงมาลัย AMG Performance ระบบเสียง Burmester ไฟ Ambient Light หกสิบสี่ สี รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และ Parking Assist เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท รถจอดอยู่ที่เขตเกษตร นวมินทร์กรุงเทพ สนใจสอบถามรายละเอียดหรือเข้าชมรถ นัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หกศูนย์ ห้าห้าเก้า ครับ แนะนำพี่น้องทุกท่าน หากจะซื้อรถมือสอง แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเอง และตรวจสอบรายละเอียดทุกครั้งก่อนโอนเงินนะครับ คันที่ สาม ครับ BMW เอ็กซ์ วัน S-Drive สิบแปด ดี เอฟ สี่สิบแปด ปี สองพันสิบหก Hatchback เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร รถหรูสไตล์ครอบครัว ความคล่องตัวสูงกับ BMW เอ็กซ์ วัน คันนี้ สภาพตัวถังสวย เดิม มือเดียวออกห้าง ประวัติดีไม่มีชนหนัก ภายในสะอาด สภาพดี ฟีเจอร์ครบ ใช้งานได้หลาย ๆ ทั้งในเมืองและเดินทางไกลครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์อัตโนมัติ Steptronic แปด Speed ขับขี่นุ่มนวล อัตราเร่งดี ระบบช่วงล่างแน่นหนึบ เกาะถนนดี ยางและแชสซี สภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งาน อุปกรณ์เด่น อาทิ Airbag แปด ใบ เอ บี เอส ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก Push Start Auto Start Stop Cruise Control Paddle Shift ระบบนำทาง จอ เอ็ม ไอ ดี แปดจุดแปด นิ้ว ควบคุม iDrive Touch เบาะหนังปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Park Sensor และกุญแจรีโมทครบ สอง ชุด ใช้งานสะดวกครับ ราคาเสนอขาย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด แปด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง รถอยู่กรุงเทพมหานครเขตบางนา ขอแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงก่อนตัดสินใจ และโอนเงินทุกครั้งเพื่อความมั่นใจครับ คันที่ สี่ ครับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe Edition หนึ่ง ปี สองพั สิบหก สเปคพิเศษ Edition หนึ่ง ตัวท็อปจากโรงงาน มาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เสริมภาพลักษณ์สปอร์ต luxury สภาพตัวรถสมบูรณ์ ภายในสะอาด ภายนอกเงางาม รถดูแลตรงตามมาตรฐานศูนย์ มีเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตร ใช้งานได้อีกยาวครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ยุโรปมือสอง ที่ได้อารมณ์ขับขี่และดีไซน์ล้ำไม่เหมือนใคร ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร กำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี Tronic ขับขี่ลื่นไหล เปลี่ยนเกียร์เนียน ตอบสนองสมรรถนะได้ดี พร้อม Paddle Shift ช่วงล่างแน่นหนึบ ขับขี่มั่นใจทุกเส้นทาง แชสซีและระบบรองรับทำงานเต็มประสิทธิภาพ อย่างสภาพดี พร้อมใช้งานครับ ตัวรถเป็นรุ่นคูเป้ สอง ประตู พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบจัดเต็ม ฝาท้ายไฟฟ้า Head Up Display กล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและความปลอดภัย ราคาพิเศษเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ พร้อมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ฟรีถึง สอง ปี สนใจติดต่อ First โทร ศูนย์ เก้า สาม หก หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สี่ รถอยู่กรุงเทพเขตพระโขนง นัดดูรถได้ตลอดครับ แนะนำลูกค้าทุกท่าน ตรวจสอบสภาพรถด้วยตนเอง หรือพาผู้เชี่ยวชาญไปดูรถจริงก่อนโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจและปลอดภัยในการซื้อขายครับ คันที่ ห้า ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สอง สอง ศูนย์ ไอ Gran Coupe ปี สองพันยี่สิบสอง ซีดาน สี่ ประตู ดีไซน์เท่ สปอร์ตหรู ขับง่าย ภายนอกดูใหม่ไม่ต่างจากออกศูนย์ ล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนยางปี ยี่สิบสี่ รถพร้อมใช้งาน วิ่งน้อย ไมล์เพียง แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร เล่มทะเบียนพร้อมโอน เจ้าของเดียวออกห้างไม่เคยชน ภาษีหมดปี หกเก้า ใครมองหารถยุโรปปีใหม่ราคาดีๆ น่าลงทุนลองคันนี้ได้เลยครับ เครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ขับสนุกควบคุมง่าย เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเนียนนิ่มนวล ช่วงล่างเดิมๆ แน่น ยางดอกเต็ม ขับไกลได้สบาย แชสซีไม่มีกรุบกริบ พร้อมเดินทางทุกเส้นทาง อุปกรณ์เสริมครบ Keyless Push Start เบาะไฟฟ้า Memory รองรับ Apple CarPlay เต็มระบบ เช่นเดียวกับอุปกรณ์เบาะหนังแท้สภาพดี ทดลองขับก่อนตัดสินใจได้เลยครับ ราคาเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมให้ต่อรองและรับทุกเงื่อนไขการขาย ตัดสดรับส่วนลดพิเศษ หรือคุยจัดไฟแนนซ์ได้ รถอยู่กาญจนาภิเษกโซนบางแค นัดดูรถได้ทันที สนใจสอบถามหรือจอง นัดดูรถ โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สาม เก้า แปด เก้า สี่ แนะนำทุกท่านมาดูรถตัวจริง ทดลองขับและตรวจสภาพก่อนตัดสินใจโอนเงินทุกครั้งครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดติดตามช่องไว้ เพื่อเป็นกำลังใจหารถใหม่ๆ สวยๆ มาให้ชมอีกนะครับ